เมื่อเข้ามาภายในแอปแล้วนะคะ แอปพลิเคชันจะให้เราเลือกค่ะว่าเราจะทำดีไซน์แบบไหนนะคะ ซึ่งจะมีทั้งทำเป็น portfolio ทำเป็น Presentation ทำเป็นบัตรประจำตัว ทำเป็นเรซูเม่แล้วก็ได้อีกหลายแบบเลยค่ะ จากนั้นแอปจะให้เราเลือกดีไซน์นะคะ ซึ่งเราจะสามารถพิมพ์ลงไปได้เลยค่ะ ว่าเราจะต้องการดีไซน์เกี่ยวกับเรื่องอะไร แล้วมันก็จะขึ้นมาให้เราทั้งหมดเลยค่ะ เราสามารถคลิกใช้ได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ว่าจะใช้เพียงหน้าเดียวหรือว่าจะใช้ทั้งหมด 10 หน้าค่ะ ซึ่งหากเราไม่พอใจกับตัวหนังสือหรือว่าเราอยากจะเปลี่ยน เราก็สามารถคลิกเปลี่ยนตัวหนังสือได้เลยค่ะ จะมีให้เลือกเป็นฟอนต์ต่างๆนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีตัวอักษรได้ ปรับเปลี่ยนขนาดได้ด้วยค่ะ ถ้าหากว่าอยากจะลบสิ่งไหนในเทมเพลตที่เลือกมานะคะ ก็สามารถคลิกลบได้เลยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นภาพเคลื่อนไหวค่ะ คือถ้าเราอยากให้มีกิมมิคนะคะ ในตัวของสไลด์ เราก็สามารถเพิ่มภาพเคลื่อนไหวพวกนี้เข้าไปได้ค่ะ ได้ทั้งตัวหนังสือ ได้ทั้งเป็นรูปภาพสามารถทำได้หมดเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นองค์ประกอบนะคะ ก็คือสติกเกอร์หรือกรอบรูปภาพต่างๆ ที่เราจะเอามาใช้ตกแต่งในสไลด์ค่ะ เช่นถ้าเราต้องการกรอบรูปภาพนะคะ เพื่อเอาไปใส่รูปภาพ เราก็สามารถคลิก แล้วจากนั้นก็ไปเพิ่มรูปภาพได้เลยค่ะ ที่คำว่าม้วนฟิล์มนะคะ แล้วเราก็อัปโหลดรูปภาพลงมา แล้วเราก็นำมาใส่ที่กรอบรูป หรือถ้าหากว่ารูปนั้นมีความกว้างเกินไปนะคะ เราก็คลิกที่รูปค่ะ แล้วก็ขยายเพื่อให้เห็นส่วนที่เราต้องการให้เห็นได้ค่ะ หรือถ้าหากเราต้องการสติกเกอร์อื่นๆนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างจะเป็นรูปรถค่ะ เราก็สามารถ search เข้าไปได้เลย แล้วจากนั้นแอปก็จะขึ้นเป็นแบบต่างๆมาให้เรานะคะ ทั้งเป็นแบบรูปภาพ เป็นแบบกราฟิกค่ะ ไปเป็นฟีเจอร์วาดนะคะ อันนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดเลยค่ะ คือเราสามารถใช้ปากกาที่เรามีนะคะ วาดเขียนลงไปในสไลด์ได้ค่ะ จะมีทั้งปากกาหัวแหลมนะคะ ปากกาเส้นหนา มีไฮไลท์ มียางลบ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยค่ะ ต่อไปฟีเจอร์ชาร์ต ซึ่งทางแอปนะคะ มีชาร์ตมาให้เลือกหลายแบบมากค่ะ แบบแท่ง แบบเส้น แบบวงกลม แบบโดนัท แบบกระจาย ทำให้เราเลือกใช้ชาร์ตได้แบบตามความเหมาะสมหรือแบบที่เราต้องการได้ค่ะ เมื่อเราเลือกกราฟได้แล้วนะคะ จะมีช่องตารางให้เราพิมพ์รายการสิ่งที่เราจะทำเป็นกราฟออกมาค่ะ โดยจะมีเป็นป้ายแล้วก็จะเขียนว่าชุดข้อมูลนะคะ ก็คือจะให้เราใส่เป็นตัวเลข แล้วทางกราฟจะ จากนั้นให้กดขยายให้เห็นตารางให้ใหญ่ขึ้นค่ะ และเรานะคะก็จะเห็นว่ามันยังไม่มีข้อมูลขึ้นให้เรากดที่คำว่า ค่าของชุดข้อมูลแล้วทุกอย่างจะแสดงออกมาในกราฟ โดยเราจะเลือกได้นะคะว่าจะให้แสดงเป็นตัวเลขหรือจะให้แสดงเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ หากเราไม่ต้องการข้อมูลตัวใดตัวหนึ่งนะคะ เราก็สามารถลบออกได้ แล้วจากนั้นนะคะ กราฟก็จะรีให้เราใหม่ค่ะ หากทำเสร็จแล้วนะคะ เราอาจจะไม่ถูกใจกับสิ่งที่เราเลือก เราก็สามารถกดเปลี่ยนได้ค่ะ ว่าจะเลือกเปลี่ยนเป็นแบบแท่ง หรือจะเปลี่ยนเป็นแบบวงกลม หรือจะเปลี่ยนเป็นแบบเส้น สามารถเลือกได้ค่ะ อันนี้จะเป็นการแชร์สไลด์นะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะแชร์ให้กับทุกคนที่มีลิงก์หรือว่าให้ดูได้อย่างเดียว หรือสามารถแก้ไขได้ด้วย โดยถ้าหากเราแชร์ให้ทุกคนที่มีลิงก์แล้วให้เขาแก้ไขได้นะคะ เขาก็จะสามารถเข้ามาแล้วก็แก้ไขทำในสไลด์กับเราได้ด้วยค่ะ ต่อไปคือการสร้าง QR นะคะ เราสามารถเอาลิงก์ที่เราคัดลอกมาไปใส่ในช่องที่เขียนว่า QR code ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ แอปก็จะสร้าง QR code ให้เราสามารถนำไปให้คนอื่นสแกนเพื่อดูได้ค่ะ ขอจบการนำเสนอขอบคุณค่ะ